ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าเนื้อเรื่องประวัติของ Quillen นะครับ Quillen การเตรียมตัวรับมือคือแผนการที่ดีที่สุด นี่คือคำคมแคปชั่นของเขานะครับ วันเกิด เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร บ้านเกิด สหพันธรัฐอิสระ ตำแหน่งผู้แทนสหพันธรัฐอิสระ ผู้นำชาโดว์แฮน ถ้าผมอ่านภาษาอังกฤษผิดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูล Quillen เกิดในตระกูลขุนนาง แม่ของเขาเป็นผู้ดีเมืองคาซิล เก่งกาจมีมีวินัย และไม่เคยเป็นรองใคร ข้อมูลลับ Quillen มีความสามารถในการสังเกตสูง สามารถรู้ทันทีว่าคนนั้นเป็นมนุษย์หรือไม่ Quillen เกลียดเด็ก แต่ก่อตั้งกองทุนช่วยเด็กยากไร้ เมื่อเผ่าอมนุษย์เข้าใกล้ Quillen มักจะขมวดคิ้ว ส่วนเนื้อเรื่องของ Quillen นะครับ ชีวประวัติ Quillen Quillen เกิดในตระกูลขุนนางร่ำรวยตระกูลหนึ่ง ในสหพันธรัฐอิสระ เขาผู้ซึ่งได้รับการอบรมที่ดีเยี่ยมตั้งแต่เด็ก มีความสนใจในการปกครองมากที่สุด หลังจากบรรลุนิติภาวะ Quillen ได้เข้าสภาแห่งสหพันธรัฐอิสระอย่างตามที่คาดการณ์ กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งพุ่งแรงในแวดวงการปกครอง Quillen เป็นผู้สนับสนุนทฤษฎีการคุกคามเผ่าพันธุ์อื่นอย่างไม่ปิดบัง เพื่อที่จะทำให้วิสัยทัศน์ทางการปกครองของเขาเป็นจริง เขายอมเข้าร่วมทัพชาโดว์แฮนด์ องค์กรลับสุดโต่งที่สนับสนุนว่ามนุษย์คือชาติพันธุ์สูงสุด แม้กระทั่งมีนักฆ่าที่ทำงานให้เขาโดยตรงอย่างวีเลสและแอมมารีก็เป็นหนึ่งสมาชิกที่เป็นที่รู้จักกันดี ผู้นำทางการปกครองคนนี้ที่พรั่งพร้อมไปด้วยทรัพย์และอำนาจ ทั้งยังอนาคตก้าวไกล ย่อมไม่หยุดนิ่งแต่เพียงเท่านี้ เขาเชื่อมั่นว่าสักวันหนึ่งเขาจะสามารถทำพิมพ์เขียวการปกครอง ในอุดมคติของตนให้เกิดขึ้นได้แน่ ส่วนเนื้อเรื่องเสริมของ Quillen นะครับ นักโทษยังไม่ตายใช่ไหม อยู่ดีๆก็มีเสียงของเด็กโผล่ออกมา ซาวาลาวาเงยหน้าขึ้นมองเห็นเพียงเด็กหนุ่มในชุดวิจิตรยืนอยู่หน้าประตูคุกที่กำลังมองลงมาที่เขา ได้ยินมาว่าเจ้าเป็นผู้ปราดปราดเรื่องในวิชาการสังหาร เพียงแค่เจ้ายอมที่จะถ่ายทอดให้ข้า ข้าจะหาทางช่วยให้เจ้าพ้นโทษประหาร สวาลาวามองดูเด็กหนุ่มที่สูงไม่ถึงครึ่งของเขา แล้วหัวเราะออกมา เขาติดอยู่ในคุกของคาซิลมาเกือบครึ่งเดือน ในที่สุดก็ได้พบคนที่น่าสนใจบ้างเสียที เจ้าหนู พ่อของเจ้ารู้ไหมว่าเจ้าออกมาเที่ยวเล่นดึกดื่นเช่นนี้ หนุ่มน้อย หนุ่มน้อยแม้ริมฝีปากพ่อของเขาเสียไปนานแล้ว ส่วนเหล่าชู้รักของแม่ทั้งหลายที่ก็มีความสามารถช่วยเจ้าเจ้าแก่นี้ออกมาได้แน่ แม้ว่าความผิดของเขาคือการเอาหัวของบุตรชายมาจากตระกูลสูงศักดิ์เสียบกับหัวไว้ที่บนประตูเมืองในกลางดึกก็ตาม ในเมื่อเจ้าก็ใกล้ตายอยู่แล้ว ไม่ลองเดิมพันดูสักครั้งล่ะ และด้วยเหตุนี้ซาลาวาจึงได้ลูกศิษย์มาอย่างไม่ทันตั้งตัวในขณะเดียวกันคำพิพากษาของเขาก็ได้รับการผ่อนผันอย่างไม่มีกำหนด คำพูดของเจ้าหนุ่มดูเหมือนจะเชื่อได้ เด็กหนุ่มมักจะมาในช่วงเวลาหลังอาหารค่ำจนเที่ยงคืนจึงจะกลับไป ผู้ติดตามมีเพียงพ่อบ้านผมขาวชราชราคนหนึ่ง สวาลาวาสันนิษฐานว่าเด็กหนุ่มแม้จะเกิดในตระกูลขุนนางแต่บิดามารดากลับไม่ได้อยู่ข้างกายคอยอบรมสั่งสอนตระกูลที่มีอำนาจเช่นนี้ในคาซิลมีไม่มาก ส่วนตระกูลที่สาบสูญไปแล้วหรือไม่ได้ตั้งรกรากที่นี่อีกแล้วยิ่งน้อยเข้าไปใหญ่ อีกวันหนึ่งหลังจากจบการฝึกสอนสารวะมีนึกอยากทดสอบการสันนิษฐานของเขา มารดาของเจ้าคือลินดาคาดีคาดีล่า เด็กหนุ่มเลิกคิ้วขึ้นไม่ได้เอ่ยปากกลายเป็นสารวะที่ตกอยู่ในความฉงน มารดาของเจ้าอยู่ในวงชั้นสูงสุดของคาซิลตระกูลของเจ้าร่ำรวยมหาศาล ชีวิตไม่มีความทุกข์ร้อนทำไมถึงต้องมาหาข้า ข้าจะต้องเป็นผู้แทน หลังจากนั้นก็ดูแลรักษาสหพันธรัฐอิสระ เด็กหนุ่มหันศีรษะกลับมาดวงตาเป็นประกาย ข้ารู้ว่านี่เป็นเรื่องที่ยาก แต่ข้าจะต้องทำให้ได้ ดังนั้นข้าจึงต้องเรียนรู้ทักษะทุกอย่างที่จำเป็น รวมถึงการสังหาร มันจะช่วยให้ข้าสามารถกำจัดศัตรูของข้าได้ สลาวาหัวเราะแห้งๆสองที สำหรับข้าแล้วที่แห่งนี้เหลวเหลวแหลกเต็มที ข้าไม่อยากจะมีความเกี่ยวข้องอะไรกับที่นี่แม้แต่น้อย หากเขาได้เป็นผู้ปกครองทุกอย่างจะต้องได้รับการจัดการอย่างยุติธรรม ลูกสาวของเจ้าคงไม่ตายฟรี ได้ยินเรื่องสะเทือนใจอย่างไม่ทันตั้งตัวสารว่าเงียบงัน Quillen ยืนนิ่งเพื่อเขาอยู่สักครู่ แล้วจึงโค้งตัวลงแสดงความเคารพ ให้โอกาสข้าได้แสดงความเคารพท่านเป็นอาจารย์สักครั้ง พรุ่งนี้ท่านจะได้เป็นอิสระอีกครั้งหนึ่ง ขอให้ท่านโชคดี หลายปีจากนั้นขณะที่สารวัตรที่ผมขาวชราภาพมองเห็นผู้แทนแห่งสหพันสหพันธรัฐอิสระ Quillen ผู้แต่งกายอย่างประณีตท่ามกลางฝูงชน ก็จะต้องนึกถึงเด็กหนุ่มผู้หยิ่งผยองคนนั้น ในตอนนั้นในดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ก็เนื้อเรื่องของ Quillen ประวัติชีวประวัติของ Quillen ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าผม ถ้าผมอ่านอะไรผิดๆถูกๆก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมจะเอาคำปรับปรุงเหล่านี้ไปแก้ไขนะครับ ก็พิมพ์คำปรับปรุงอะไรมาก็ได้นะครับ ผมน้อมรับคำปรับปรุง ยิ่งยิ่งขึ้นไปจะทำให้คลิปดีขึ้นไปนะครับ ก็วันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปของผมนะครับ ขอบคุณครับ และขอโทษด้วยที่หายไปนานตั้งสองเดือนนะครับ เพราะผมมีเรียนอะไรมั่งติดอะไรหลายอย่างครับ โอเคครับ พอจบ จบจริงครับ